สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีน้องไก่ด้วยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา รีวิวขายที่กัน ที่แปลงนี้เป็นที่แปลง สวยงามนะครับจำนวน สิบสอง ไร่ สิบสอง ไร่ สามงาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวา
โฉนดพร้อมโอนมีโฉนด
มีโฉนดพร้อมโอนนะครับ
คุดแดง
โฉนดคุดแดงด้วยครับ ก็จะมีทางเข้าได้อยู่สองทาง ก็ถ้าใครสนใจก็มาดู มาดูที่หน้างานดีกว่า เพราะว่า เขา ยังมันมันมันยังรกๆอยู่ มันอาจจะดูไม่ออกครับ
ยังไม่ได้ไถ
เขายังไม่ได้ไถครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาน้องไก่ก็จะเจ้าของที่ เขาก็จะพา
ยาวถึงนู่นเลย
เดินดูรอบๆที่นะฮะว่าว่ามันเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไง ครับ เดี๋ยวเราไปเดินเดินดูด้วยกันนะครับครับ
ตอนนี้ปลูกมันอยู่
ครับ ตอนนี้เขาเขาเช่าปลูกมันอยู่ครับ
ปลูกมันสำปะหลัง เนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นทางวิ่งสะดวกหน่อย
ครับตรงตรงนี้เป็นทางเป็นทางวิ่ง
ก็คือเราใช้เขาใช้ร่วมกันไง
เป็นทางวิ่งใช้ร่วมกัน
ค่ะ เป็นเราทำทางของเราเอง
ครับอ๋อทำทางของเราออกนี่อันนี้ตรงนี้เป็น
ใช่ ทาง
ทางนี้เป็นที่ของเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
อ๋อ
คือฝั่งนี้น่าจะ เขาน่าจะไถมาชิดเลยอ่ะ
อ๋อ
ดูแล้วน่ะเขาน่าจะไถชิดเลยแต่ถนนนี่จะเป็นฝั่งของเราแล้ว
ครับอ่า อ่า
ดูแล้วดูลักษณะแล้วเนี่ย ไถชิดเลย
อ่า ครับครับ
ถนนนี่น่าจะเป็นฝั่งของเราแล้วที่เราเหลือไว้
ครับ
ค่ะ ปลูกมันมันเป็นราคาด้วยนะปีนี้นะดูอ่ะ <laughs> แปลงเนี้ยต้นมันเขาก็สวยด้วย
ครับ ต้นมันเขาสวย
อืม
เป็น
ปกติเราก็ไม่มีเวลาจะทำเองไงก็เลยให้ให้เพื่อนมาทำ
ครับ
มาปลูก ลงไปด้านหลังว่าแต่ก็เป็นคลองมีคลองน้ำ
ครับ ด้านหลังเป็นคลองหรือลำห้วย
เป็นเป็นคลองคลองคลองส่งน้ำเขาส่งน้ำมาจากห้วยตาพัดมันจะเป็นเหมือนชลประทานเล็กๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
แต่เป็นห้วยเขาเรียกห้วยตาพัด
ห้วยตาพัด
ใช่คลองห้วยตาพัด
คลองห้วยตาพัด
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะฮะคนที่อยู่บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียง ที่อยากได้ที่ราคาที่จับต้องได้ แล้วก็เจ้าของขายเองมาต่อรองกันเองมาดูสถานที่จริงเอง
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะ ให้เบอร์ หลังจากพาท่านเดินชม สถานที่จริงเสร็จเดี๋ยวผมก็จะให้เบอร์เจ้าของที่ไว้ติดต่อกันโดยตรงนะครับ ผมเป็นเพียงเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ครับ
คือมันมีน้ำส่งมีน้ำ ใช้ได้ทั้งปี
มีน้ำใช้ได้ทั้งปีเนาะเขาบอกมีน้ำใช้ได้ทั้งปี
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นคลองเราสามารถสูบน้ำขึ้นมากักกักกักน้ำไว้ใช้ได้ทั้งปีค่ะ
มันเป็น มันเป็นเหมือนน้ำซับใช่ไหม
ก็มันเป็นมันไหลมาจากลำห้วยข้างบนอ่ะ
อ๋อ มันไหลมาตลอดเวลาเลยทั้งปีเลย
คือใช่เพราะว่าเขาเป็นเป็นคลองส่งน้ำอะค่ะ
ครับ
ของอ่าชลประทานเขามาทำไว้อะ
อ๋อครับครับ
ของชลประทานของมาทำไว้แล้วทีนี้เขา ทีนี้เหมือนยังไม่ได้ลอกคลองแต่เรามันมันมาสุดที่ที่แปลงเราพอดีแล้ว
อ๋อมาสุด
ใช่เราสามารถกักน้ำไว้ได้เลย
ครับ ตรงนี้เป็น สามารถขุดสระเก็บกักน้ำไว้ได้เลย
ค่ะ
เพราะเพราะมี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 น้ำให้ทั้งปี
ใช่ค่ะ ที่มันจะยาวไปถึงนู่น
ครับ
อันนี้เพื่อนเขาเหลือไปทำถนน
อ๋อตรงนี้ตรงนี้เพื่อน
ทำ เขาก็ทำถนนผ่าน เพราะว่า
ทำถนนผ่านตรงกลางครับ
ใช่ เพราะว่ามัน
เวลาเก็บเกี่ยว
ใช่
จะได้ขนสะดวกเหมือนกันนะ
ความสะดวกอะ
ครับ
เจ๊เปียวเขาก็ทำไม่ดีนะ แล้วก็แต่ก็ปลูกมันนี่หญ้าไม่มีเลยอะ
ครับท่านใดสนใจที่ ชอบที่ที่บ้านกวดนี่เขาปลูกยางยางพารากับ
ใช่ใช่ค่ะยางพารา
ยางพารากับเออ
ก็เราสามารถปลูกยางพาราได้ ปลูกทุเรียนก็ได้เพราะว่ามันมีน้ำ
เออเขาปลูกปลูกทุเรียนด้วยครับ
ใช่ค่ะ
อ่าอยู่อยู่บ้านอะไรนะน้องไก่
อยู่บ้าน อยู่บ้านสายตรีเก้า
สายตีเก้า
ใช่ค่ะ ตีเก้าตีแปดใต้
สายตีเก้าสายตีแปดเขาได้สองทาง
ค่ะ สายตีแปดสายตีเก้าตำบลหนองไม้งาม
ตำบลหนองไม้งาม
อำเภอบ้านกรวดค่ะ
อำเภอบ้านกรวด
มันงามแท้ไม่ได้เดินมานานแล้วทางนี้ โอ้แปลงนี้ก็เพิ่งปลูกไป
ย้ำนะครับตรงนี้สิบสองไร่สามงานห้าสิบเจ็ดตารางวาครับเป็น เป็นผืนกว้างผืนเดียวเลย
ที่โฉนดพร้อมโอนได้ค่ะ
ครับ มีโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลย
ค่ะ
นี่ก็จะพาท่าน เดินรอบๆดู
มาดูทางคลองส่งน้ำ
ครับ
อ่า จะสุดแล้วถึงคลองน้ำแล้ว
ตรงไหนเป็นคลองน้ำ
ตรงนี้ค่ะ ตรงต้นไม้เนี่ย
อ๋อ
ตรงต้นไม้เป็นลำห้วยลึกๆเลย
ตรงลำห้วยข้างหลังตรงต้นไม้รกๆจะเป็นคลอง
ค่ะ จะเป็นคลอง
คลองเป็นลำราง ลำรางห้วยอะไรนะ
เอ่อห้วยตะพัด
ลำรางลำรางห้วยตาพัดครับเป็นลำราง
ค่ะ โอ้ตรงนี้มันจะเป็นทางน้ำหน้าฝน
ครับ ครับลำรางก็จะมาสิ้นสุดตรงที่แปลงนี้พอดี
อันนี้สุดแล้ว
ครับ
สุดแล้ว
ก็สามารถขุด ขุดเนี่ยลำรางอยู่ตรงป่ารกๆนะฮะ เดี๋ยวเดินเข้าไปได้ไหม
อ่า
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
มัน มันค่อนข้างจะสูงอะพี่
เออ
เพราะว่าเขาทำเขาลอกนี่ไว้สูงมากเลย เนี่ยมันจะมีน้ำมันจะมีคลองส่งน้ำเข้าไป
เนี่ยฮะ
เนี่ยจะมีน้ำทำไม
ท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมนิดครับ เนี่ยท่านจะเห็นไหมลำราง
เนี่ยมันจะมีทางลงลงไป
ลำรางข้างล่างมีน้ำไหลตลอดเวลาเลยนะครับ
คือมันมาสุดที่เราพอดีไง
เออเป็นตรงสุดที่นี่พอดีเลย
ค่ะ
ครับ หนูไปเดินเราเดินให้รอบเลย
ค่ะ อ่ะ
ให้ให้ลูกให้คนที่สนใจดู
อันนี้เรารอบ ค่ะ
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นคลองส่งน้ำตลอด
เออนี่ไงนี่นี่เห็นชัดแล้วครับเนี่ย
ค่ะ
ตรงเนี้ยเป็นลำรางลำรางธรรมชาตินะครับ
เจ็บโยก
มีน้ำตลอดเวลาเหมือน เหมือนน้ำซับเลย อ่า
ก็มัน พูดถึงถ้า ถ้าเขาลอกคลองถ้าทำดีๆนะคันคลองตัวนี้สามารถรถวิ่งได้ถึง ถึงสุดสุดตรงนู่นเลยตรงทางตรงทางน้ำมา
ครับ
แต่คราวนี้เราก็รอทาง ชลประทานเขามาทำให้
ถ้าเรา ขุดลอกไม่มีที่ทิ้งดินก็ไปทำถนนข้างหน้าเลยก็ได้ดินอ่ะ
ใช่
เออ
เนี่ยมันเป็นมันเป็นคันที่สามารถที่ใช้รถวิ่งไปถึงสุดนู่นเลยค่ะพี่
ก็คือว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะมั้งฮะถ้าเกิดเข้ามาขุดลอกนี่ก็สามารถทำเป็นถนนได้เลย
ก็มันเป็นถนนได้เลยแต่ที่ที่มันที่เขาไม่ได้ใช้กันก็คือมันรกไงแล้วทีเนี้ยมันต้นไม้ข้างๆไอ้ข้างๆคลองเนี่ยมันเยอะ
มันมัน เออ มันเยอะเนาะ
ใช่เพราะว่า
มันมัน
ชลประทานเขายังไม่ได้มีโครงการเข้ามาทำให้เราใหม่
อืม ครับครับ มันดีตรงที่มีน้ำทั้งปีนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือน้ำมันจะไหลมาจากห้วยตะพัดที่เขาทำนี่ข้างบน
ครับ
น้ำจะไหลซึมมาตลอดเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นที่มันจะแบบสวยอะยาวถึงนู่น
เนี่ย ที่ตรงเนี้ยยาวไปถึงไปถึงไปชนถนนข้าง
ไปถึง
ไปถึงถนน
หมู่
ถนนไม่ใช่ไม่ใช่
ของของอีกหมู่บ้านหนึ่งอะ
เออถนนของอีกหมู่บ้านหนึ่งฮะที่เป็นที่ผืนเดียวยาว
ที่อยู่กลาง
สวยงาม
ที่อยู่กลางหมู่บ้านนะระหว่างสายตีเก้ากับสายตีแปด
ครับ
เป็นเป็นที่ในหมู่บ้าน
เออเป็นที่ในหมู่บ้านระหว่างมันอยู่ระหว่างสายตีเก้ากับสายตีแปด ครับ
ใต้
ครับ
เนี่ยเอามันออกนี่มีคนสนใจจะมาขอปลูกดาวเรือง
อ๋อ
ดาวเรืองก็ใช้เวลาแบบสองเดือน
ระยะสั้น
ปลูกดอกดาวเรือง เนี่ยมันจะสุดแค่นี้แหละแต่ว่าคลองมันก็จะแต่ว่าคันคลองเนี่ยมันจะยาวไปถึงนู่นเลยแต่ว่าเรายังไม่มีคนตัดต้นไม้ออกไงแต่ถ้าชลประทานเขามาทำอะไรเสร็จก็ต้องตัดออกใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันก็สามารถแบบวิ่งยาวถึงนู่นเลย
ร่มรื่นดีฮะข้างหลัง
ค่ะ
เป็นลำรางธรรมชาติ ห้วยตาพัด เขาเรียกเป็นลำราง ลำรางธรรมชาติ
ต้นต้นมันสูงเลยเนาะ
เย็น
เนี่ยสุดแค่นี้ค่ะเขตแดนอยู่แค่นี้
ครับไป เดี๋ยวเราเดินเดินออกไปนี่เลย
เดินเดินออกทางนี้ไหมเราเดินออก สามารถปลูกทุเรียนได้เพราะว่าเราสามารถสูบน้ำจากคลองขึ้นมาใช้ได้
ครับ แล้วก็ขุดสระซะหน่อยเนาะ
ใช่แล้วก็แต่งหน่อยดีกว่าดีกว่าเราไปขุดสระแบบใหญ่เลยแต่งเอาตรงเนี้ยเพราะว่ามันมันสุดของเราไงคลองมันสุดสุดที่ที่เราพอดีอ่ะ
มี อ่าฮะ มีแล้วมีน้ำให้ทั้งปีด้วยเนาะไม่ต้องกลัวน้ำแห้ง
ใช่ ถ้าถ้าเราเก็บกักเก็บน้ำไว้อ่ะเราก็จะได้ใช้ทั้งปี
ครับ
ไม่ที่ที่มันห่างโอ้ก็เสียบห่างเนาะ แต่หัวดกนะเมื่อกี้เขาเอาขึ้นมาน่ะ จ้ะ
ก็ดูเอาครับขนาดเขาปลูกมันเนี่ยยังยังงามเลยว่าที่อุดมสมบูรณ์ขนาดไหน
ก็ที่แปลงเนี้ย สิบกว่าไร่เนี่ย
ครับ
ปลูกมันปีนี้น่าจะได้ แสนแตกอยู่หรอก
ครับ
เพราะว่าราคามันก็สูงไงตอนเนี้ย
อ๋อ
ราคาสามสี่บาทแล้ว ล่องละตันน่าจะได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งติดกัน
โอ้แต่มันงามจริง
อันนี้เริ่มเป็นโรคแล้วเนี่ยของทิศอัดเนี่ย
ๆอ๋อที่ ที่ตรงข้างนี่เป็นของพี่สาวถนนถนนไปได้
ใช่ค่ะเป็นของน้า
ของน้า
ค่ะเป็นของน้าคนเล็ก
อ๋อ
แต่เจ้าของเขาอยู่กรุงเทพนี่เขาก็ให้คนเช่าปลูกมัน
อ๋อ
ให้คนเช่าปลูกมัน แต่แกก็ไม่ค่อยมาทำหรอกแกก็บอกว่าอยากจะได้ที่อยากจะได้ถนน แต่เราก็แบบยังไม่ได้ทำเนาะ
ก็คือถนนมีทางเข้า
มีทางเข้าแน่นอนค่ะ
มีทางเข้าแน่นอน แต่แต่เอ่อต้อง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 มาดูด้วยด้วยด้วยตัวเองอะฮะคือคืออธิบายไปอาจจะมองไม่เห็นภาพ
ต้องมาดูที่
ครับ
อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ ใช้ร่วมกันได้หมดแหละ ถนนน่ะ ใครไม่อยากได้ถนนเข้าสวนนะ สะดวกสบาย
อันนี้อันนี้ก็ไปชนตรงนั้นพอดีใช่ไหม
ค่ะชนชน
ชนที่จะทำถนนพอดี
ชน อ่าสวนปาล์ม
อ่า
ชนสวนปาล์ม
ครับ
สวนปาล์มก็มีไม่เยอะ
ที่ อ่า
มาเลยพามาดูทำทันเราสามารถทำออกไปได้
ครับ
ตรงนี้เมื่อกี้เราเข้าทางนู้นใช่ไหม
ครับอ่า
อ่าเมื่อกี้เราเข้าไปทางนู้นทีนี้เราเดินอ้อมมา
ครับ
อ้อมมาเราจะมาอยู่ตรงนี้
ครับ
จ้ะ เนี่ยเวิร์กนี้ก็ใช่หมดเลย
ครับ
เราก็จะมาสุดตรงที่ตรงนี้ คือเราสามารถเลือกที่จะเข้าออกได้สองทาง
ครับ นี่ตรงป่าหญ้านี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะมาสุดตรงนี้พอดี สุดตรงนี้พอดี อ่า คือจะมาสุดตรงนี้พอดีเราสามารถ
ครับน้องไก่หันหน้ามา
ใช่เราสามารถทำ เพราะตรงนี้ของเราใช่ไหม
ครับ
เราสามารถใช้ร่วมไปทางนี้แค่ผ่านของน้านิดเดียว
ครับ
ค่ะตรงนั้นก็จะเป็นถนนละ
ครับ
ค่ะ
ครับ
จะทะลุเนี่ยน่าจะมันมันสองร่องนี้แหละเป็นถนนได้เลย
ครับ
ค่ะเพราะว่าตรงนี้มันก็อีกเจ้าหนึ่ง
ก็คือทาง ทางเข้าได้สองทาง
ค่ะ
เข้าได้สองทาง
แต่แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้กันทางนี้ส่วนมากก็จะไปใช้ทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อ
อ่าเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
คือคือคือทางโน้นมันเตียนแล้วคนเลยเดินทางโน้นทางนี้มันรกเหมือนกันนะอ่า
ใช่ อืมแต่ถ้าเราทำดีๆช่วงหน้าแล้งเราปรับ ที่ดีๆอ่ะ มันจะ น่าใช้
ครับ
ถนนเส้นนี้
ครับ ครับ ก็สรุปที่แปลงนี้ก็มีอยู่สิบสองไร่สามงานห้าสิบเจ็ดตารางวา น้องไก่เขาตั้งราคาไว้ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ต่อไร่
ต่อไร่ครับ ถ้ายกแปลง ยกแปลงเลยก็เหลือ สองล้านสี่แสนบาทถ้วนที่เหลือเขาลดให้นะครับที่เหลือเขาลดให้ สองล้านสี่แสนบาทถ้วน ก็ถ้าใครสนใจ คนที่อยู่ในพื้นที่หรือจังหวัดใกล้เคียงหรือว่า ท่านที่กำลังมองหาที่ทำเลทำ การเกษตร ก็ขอ เชิญชวนให้มาดูมาดูมาติดต่อกับเจ้าของโดยตรง กับน้องไก่น้องไก่เบอร์โทรอะไรนะ
ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สองเก้า เก้าศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ
ครับผมก็เบอร์ตามนี้เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ไว้ให้ให้ติดต่อกับเจ้าของโดยตรง ครับ
เขาเรียกอะไรฝากเงินไว้กับดินเนาะ
ฝากเงินไว้กับดินครับไม่มีไม่มี
<laughs> เป็นราคา
ไม่มีขาดทุน
ค่ะเพิ่มขึ้นทุกปีราคาประเมินราคาประเมินสี่ปีจะประเมินครั้งหนึ่งที่ตรงเนี้ย
มีมีแต่ได้กำไรครับเพิ่มขึ้น ครับ
ค่ะ
อ่าฮะก็มีทางเข้าได้สองทาง
ราคาประเมินมันสูง
ก็ สะดวกแล้วก็ด้านด้านท้ายโน่นก็ติด
ติดคลอง
ลำรางสาธารณะลำห้วยพัด
ลำห้วย
ครับลำห้วยตาพัดครับ
ลำห้วยตะพัด
อ่าฮะ ตรงนี้ก็สามารถทำการเกษตรทำได้หลายอย่าง ท่านที่สนใจก็ลองมาดูมาชมนะฮะ สำหรับที่แปลงนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวติดตาม
ค่ะ
ตอนต่อไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
One, one, two, three. One, one, two, three. Three. One, two, three. One, three. Two, three. One, one, der, kind. One, der, kind. Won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 der, kind.
Wonder kind. Wonder.